สวัสดีเจ้า เจ้านี่กะก่อนไปทำงานเนาะ สไตล์สมศรี <laughs> ไส้อั่ว ที่ทำตะวันวันซืนนั่นแหละ กินกับข้าวก่อนไปทำงาน มากินด้วยกัน ห่อข้าวกับ ห่อข้าวสามี อันอย่างนี้ มันฝรั่งตะวันคำกับเบคอน มันฝรั่งที่อบตะวันคำน่ะ ก่อนอื่นจะสุมาตัวได้เนอะแต่ว่าสมศรีได้ไลฟ์สดเนาะพอสมศรีไปนอกบ้านกลับเข้าบ้านค่ำก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดสักกำกินไส้อั่ว ไปซื้อผงไส้อั่วแต่ว่าเสี่ยงหมด ลืมถ่ายวิดีโอแต่ เลยไม่ได้มาสักกำแต่ว่า หอมป้อม อืม คุณสามีมันกินกับน้ำจิ้ม อันเนี้ยเนาะ มันกินกับน้ำจิ้มไก่ล้ำๆมันน่ะนะเอาลองฟัง น่าของไปกันนะ แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดเดี๋ยว เลิกงานเราจะมา ไลฟ์ให้เนาะแต่ไม่ไลฟ์สดนะไลฟ์อัดเอาเนาะ เพราะว่ามันค่ำเลยเนาะ เดี๋ยวถ้าสมศรีว่างก่อน เดี๋ยวเลิกงานจะมาอัด วิดีโอให้เนาะ มามา วันนี้ก็ตีห้าเกินเหมือนเดิม <laughs> ข้าวเจ้า เดี๋ยวเลิกงานจะมาอัดคลิปเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวสมศรีจะมาอัดคลิปให้ <laughs> คิดถึงสมศรีแหละ <laughs> สมศรีก็คิดถึงทุกคนแหละ แต่มันเข้าบ้านค่ำแล้ว เปิ้นนอนกั๋นหมดแล้วเนาะ มีส่ง มีคนส่งก๋านบ้าน อันอะหยังนะ แครอทกับข้าวนึ่งในไมโครเวฟมาหลายคนละ <laughs> กับแตงดอง เหมาะๆ อีกว่ะ คิดถึงเสียงสมศรีแหละ เดี๋ยวเลิกงานจะมาอัดให้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเลิกงาน อาทิตย์นี้ถ้าเลิกงานเร็วนะ เดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ทุกวันเลย อัดคลิปอู้นะ <laughs> บางคน อืม เค้กแอปเปิล มีคนส่งก๋านบ้านแล้ว <laughs> มาผ่อสมศรีนี่ได้ทุกอย่างเลยเนาะ ได้ทั้งในครัว ได้ทั้งเที่ยว ได้ทั้งกิ๋น <laughs> มีสปะ ใผอยากได้สูตรหยัง เอ๊ะ เออ ช่วงนี้บ่ได้ทำ มีปี้คนนึ่งแหละ สมศรีบ่ได้ทำแซนด์วิชเลยช่วงเนี้ย กับเบอร์เกอร์เนาะ คุณสามีก็บ่กิ๋นเตื้อเบอร์เกอร์ แต่ว่าถามก็บ่กิ๋นเตื้อ เดี๋ยวใจ๋เย็นๆ เนาะ <laughs> จะเยียะหยังต้องถามคนตี้บ้านก่อนนะ ว่าเขากิ๋นหรือบ่กิ๋น <laughs> ถ้า ถ้าเยียะแล้วเขาบ่กิ๋น กำขว้างเหรอ มันก็บ่ใจ้ตี้ก่อ ใจ๋เย็นๆ นะ เอาทีละอย่าง คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมศรีจำเนิน ขอบคุณเจ้า ฝากติดตาม YouTube ด้วยเนอะ ขอบคุณค่ะ